สวัสดีค่ะ Khwanta นะคะ Khwanta ชีวิตเลือกได้ค่ะ วันนี้สิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิ่งภายนอกที่เหมือนกับว่ามารบกวนหรือว่ามาทำให้ชีวิตเราเนี่ยยุ่งยากขึ้นนะคะ ชื่อบทอาจจะเป็นเกี่ยวกับทีวีก็จริง แต่ว่าขวัญว่ามันเทียบกันได้กับเรื่องของมือถือ หรือว่าเรื่องของหน้าจออาจจะเป็นแท็บเล็ตอะไรต่างๆที่มันทำให้เอ่อรบกวนจิตใจเรานะคะ วันนี้หัวข้อก็คืออย่ามองโลกผ่านจอทีวีนะคะ มาจากชื่อบทว่าอย่ามองโลกผ่านจอโทรทัศน์ค่ะ ก็มาจากหนังสือเล่มนี้ค่ะหนึ่งร้อยเคล็ดลับยกระดับความสุขนะคะ ขวัญว่าเราสามารถเปลี่ยนชื่อบทเป็นจอมือถือเลยก็ได้เนาะอืมเปลี่ยนเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวขวัญเปลี่ยนชื่อบทเป็นอย่ามองโลกผ่านจอมือถือนะคะ แต่ทีนี้เดี๋ยวเวลาอ่านเนี่ยขวัญขออ่านเป็นทีวีก่อนเนาะแล้วเรามาวิเคราะห์กันตอนท้ายว่าเออเห็นด้วยยังไงว่าเอ้ยเราไม่ควรที่จะมองโลกผ่านจอทีวีหรือว่าจอมือถือนั่นเองนะคะ การดูทีวีเป็นเวลานานนะคะไม่ว่าจะเป็นรายการข่าวหรือว่ารายการในช่วงพรามไทม์สามารถทำให้คุณเนี่ยตั้งข้อสรุปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่า เหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวที่เราเห็นจากในทีวีนั้นอาจจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้นะคะและเราเองก็มักจะรู้สึกผิดหวังเมื่อความร่ำรวยที่เราเห็นได้จากทีวีนั้นน่ะมันยังไม่เกิดขึ้นกับเราสักที ดังนั้นเนี่ยคุณควรที่จะแยกแยะสิ่งที่คุณเห็นออกจากสิ่งที่คุณรู้ว่ามันเป็นความจริง และจงตั้งความหวังบนพื้นฐานของความเป็นจริงค่ะ ไม่ใช่บนพื้นฐานของสิ่งที่คุณเห็นจากในทีวีนั้นนะคะ มีตัวอย่างหนึ่งเป็นของชนเผ่าหนึ่งค่ะ ชื่อชนเผ่ากวินอินนะคะ อยู่ที่ทางตอนเหนือของมลรัฐ阿拉สก้าเนาะที่อเมริกาค่ะ คนเผ่าเหล่านี้ค่ะได้ แยกตัวออกจากวัฒนธรรมภายนอกมานานมากๆแล้วนับพันชั่วอายุคนเลยทีเดียว สมาชิกของชนเผ่านี้ต่างก็ดำรงชีวิตอยู่กันอย่างพอเพียง แล้วก็ยังชีพโดยการอาศัยทักษะที่พ่อแม่แล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่ได้ถ่ายทอดให้ค่ะ ทีนี้ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เนาะก็น่าจะถ้านับก็หลายสิบปีมาแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ สองพันยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ ก็ สี่สิบห้า ปีมาแล้วเนี่ย หนึ่งในบรรดาหัวหน้าเผ่าเนี่ยก็ได้ทีวีมาครอบครองค่ะ ทีนี้พอได้มาแล้วมันเป็นยังไงเนาะ สมาชิกของเผ่าได้อธิบายว่าการได้ทีวีมาครอบครองนั้นคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรียกว่าภาวะเสพติดเนาะ เพราะว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยกิจวัตรประจำวันของชนเผ่าก็ถูกมองข้ามไป เพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะได้เพิ่มระยะเวลาที่ใช้ในการดูทีวีนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือว่าติดทีวีจนไม่ทำกิจวัตรประจำวันนะคะ แบบจริงๆตอนนี้จะต้องออกไปข้างนอกไปล่าสัตว์ไปทำโน่นทำนี่แต่ว่าไม่ไปนะคะ เพราะว่าติดทีวีดูทีวีอยู่นะคะ นักวิจัยท่านหนึ่งก็ได้กล่าวถึงประสบการณ์ของชนเผ่าเหล่านี้เอาไว้ว่า สำหรับชนเผ่ากลุ่มนี้ค่ะ แล้วก็บุคคลอื่นๆเนี่ยทีวีเป็นเสมือนกับแก๊สพิษเลยทีเดียว เป็นแก๊สพิษทางวัฒนธรรมค่ะ เพราะว่ามันไม่มีกลิ่นเนาะ มันไม่ก่อให้เกิดความเจ็บปวด และมันก็ไม่มีรสชาติด้วย แต่ถึงอย่างนั้นค่ะ มันก็เป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ แก๊สพิษทางวัฒนธรรมนะ คำถามก็คือว่าเกิดอะไรขึ้นกับวัฒนธรรมของชนเผ่านี้ค่ะ ที่ชื่อว่าชนเผ่ากวินอินเนาะ วัฒนธรรมของเขาเนี่ยมีที่มายาวนานหลายพันปีนะคะ ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นเนาะ สมาชิกของชนเผ่าคนหนึ่งเนี่ยกล่าวว่าทีวีทำให้เราปรารถนาที่จะเป็นคนอื่น และทีวีก็สอนให้เราเนี่ยรู้จักกับความละโมบโลภมาก และความสิ้นเปลืองนะคะ ทำให้ปัจจุบันนะคะ สิ่งที่เราเคยเป็นนั้นมันกลับเลือนหายไปนั่นเองนะคะขวัญว่าไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเติมแล้วเนาะ เพราะว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่ใครหลายคน เคยเป็นเคยประสบแน่ๆนะคะ โดยเฉพาะการใช้โซเชียลมีเดียเนาะที่ทำให้เรารู้สึกว่าทำไมชีวิตคนอื่นมันดีจังเนาะ ทำไมแบบ ชีวิตฉันมันแย่อย่างนี้นะคะ ก็คอยจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดนะคะ ทีนี้มาในส่วนของงานวิจัยนะ เขาบอกว่าทีวีเนี่ยทำให้ทัศนะของเราที่มีต่อโลกใบนี้เปลี่ยนแปลงไป และยังไปกระตุ้นให้เกิดข้อสรุปที่ไม่เป็นความจริงอีกด้วย อีกทั้งยังก่อให้เกิดความเสียหายค่ะ ทำให้ความพึงพอใจในชีวิตของคนเราลดลงไปมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมองโลกผ่านหน้าจอทีวีนะ หรือว่าที่ขวัญจะขอมาปรับเปลี่ยนนิดนึงนะคะ ก็คือการมองโลกผ่านหน้าจอมือถือเนี่ยทำให้เรามีความทุกข์หลายอย่างเนาะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะ ทำให้เราไม่พอใจในชีวิตของตัวเอง ทำให้เราไม่เป็นอันทำอะไร แล้วก็ทำให้เราไม่มีความสุขในท้ายที่สุดนะคะ อืม ทีนี้ อืม จะว่าไปในบทนี้นี่ เหมือนกับการมองโลก มองโลกในแง่ร้ายไหมเนาะ ก็ ใช่นิดหน่อย เพียงแต่ว่าตอนนี้ค่ะ เรา ไม่ได้กำลังมาพูดถึงประโยชน์ของทีวีหรือมือถือเนาะ ซึ่งถ้าเราพูดถึงประโยชน์เราก็พูดได้เยอะแหละว่า เออเนี่ยนะ มันเป็นช่องทางที่สะดวกสบายในการที่ทำให้เราได้รับความรู้ใช่ไหมคะ อย่าง มือถือเนี่ยเอาจริงถ้าพูดถึงข้อดีมีเยอะมากๆนะคะเยอะมากๆจริงๆ เนาะก็หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการติดต่อสื่อสารใช่ไหมคะทันโลกทันเหตุการณ์แล้วก็ได้รับความรู้แบบรวดเร็วนะ ทั้งที่เอ่อสมัยก่อนเนี่ยกว่าจะรู้อะไรก็คือต้องไปอ่านหนังสือเป็นเล่มๆใช่ไหมคะต้องเดินทางไปห้องสมุดต้องโอ้โหขนาดมีคอมพิวเตอร์แล้วก็ต้องพาตัวเองไป เอ่อใช้คอมพิวเตอร์ที่ไม่ได้มีทุกบ้านเนาะแต่ทีนี้ก็ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้ เราจะมาโฟกัสที่ข้อเสียเพราะว่าแก่นแกนของสื่อเล่มนี้ก็คือว่าเคล็ดลับที่จะยกระดับความสุขของเราทั้งหนึ่งร้อยข้อเนี่ยมีอะไรบ้างใช่ไหมคะเขาก็มีหนึ่งในนั้นซึ่งเราอ่านวันนี้ก็คือว่าอย่ามองโลกผ่านหน้าจอโทรทัศน์หน้าจอมือถือนั่นเอง เนาะ ทีนี้ เออทุกคนอาจจะลองกลับไปทบทวนนะคะว่าที่ขวัญอ่านมาหรือว่าที่ขวัญพูดมาน่ะจริงไหมเนาะว่าการที่เรามองนะโลกผ่านหน้าจอมือถือเนี่ย มันทำให้เรามีความทุกข์ในท้ายที่สุดนะคะไม่ว่าในระหว่างทางมันจะเพลิดเพลินแค่ไหนก็ตามเนาะโดยเฉพาะ แอปพลิเคชันที่ เขาเรียกอะไรนะสวิตช์เรื่องราวแบบไม่เกิน ยี่สิบสามสิบวินาทีแล้วก็เปลี่ยนเรื่องราวไปเรื่อยๆอะค่ะเออขวัญไม่ได้พูดชื่อแอปแล้วกันเนาะเป็นแอปที่เน้นคลิปสั้นและที่ทำให้แบบว่า ความสุขระยะสั้นฮอร์โมนแห่งความสุขอะมันมันหลั่งแบบเป็นเวลาสั้นๆและติดต่อกันทำให้เราเสพติดเนาะทำให้สมาธิของเราเสียแล้วก็เกิดผลเสียหลายอย่างเลยนะคะอืม แน่นอนมันจะทำให้เราแบบ อยากได้อยากมีอยากเป็นทำให้เป็นความทุกข์ที่ไม่สิ้นสุดนะคะ จริงๆก็ไม่ใช่แอปนั้นแอปเดียวแต่ว่าโดยรวมๆอะเนาะสนามหญ้าหน้าบ้านคนอื่นมักจะเขียวกว่าสนามหญ้าบ้านเราเสมอ และโซเชียลมีเดียก็ทำให้ สิ่งเนี้ยมันเน้นย้ำมันตอกย้ำมากยิ่งขึ้นนะคะแทนที่จะเดินออกไปเห็น คนอื่นมีรถเขาจอดรถอยู่ที่บ้าน หรือไปที่ทำงานและเห็นคนอื่นซื้อ เอ่อรถใหม่ป้ายแดงหรือว่า อ่าแต่งตัวหรูหรามีแบรนด์เนมใช่ไหมคะแทนที่จะต้องแบบออกไปนอกบ้านแล้วถึงรู้แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในมือถือเลยเนาะไม่ต้องออกไปไหน ทุกอย่างรู้ผ่านมือถือว่าโอเคคนนี้มีรถใหม่แล้วนะคนนี้มีบ้านใหม่นะคนนี้ซื้อแบรนด์เนมอันใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้ง่ายที่จะมีความทุกข์เนาะซึ่ง Khwanta คิดว่านี่ไม่ใช่ข้อดีนะคะ เออโอเคเพราะฉะนั้นแล้วเราจะทำยังไงได้บ้างเนาะเราก็คือจะต้องรู้เท่าทันแล้วก็ตระหนักรู้อะว่าเออตอนนี้เรากำลังมีความรู้สึก เออกำลังเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่ กำลังรู้สึกว่าตัวฉันมันไม่ได้เรื่องไม่เอาไหน ไม่มี อยากมีอยากได้อยากเป็นเรากำลังมีความทุกข์เรากำลังมีความกังวลในใจเรากำลังอยากได้และมีบางอย่างที่เราไม่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้เท่าทันแล้วก็ ถ้ารู้เท่าทันแล้วมันยังไม่พอเนาะขวัญว่าเราต้องจำกัดเวลาการใช้โซเชียลมีเดียหรือมือถือของเราแล้วล่ะ อืมเพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะ คือคือเข้าใจไหมว่าคนเลิกเหล้าอยากเลิกเหล้าแต่ว่ามีเหล้ามาอยู่ตรงหน้ายังไงมันก็เลิกไม่ได้คนอยากเลิกบุหรี่แต่ว่าในบ้านเนี่ยมีบุหรี่วางอยู่ทุกที่ยังไงก็เลิกไม่ได้เนาะแต่ถ้าเราอยากที่จะเลิกเปรียบเทียบชีวิตของตัวเองกับคนอื่นแต่ว่า ชีวิตของคนอื่นนะมันอยู่ในมือถือเราเลยอะเออเราก็น่าจะ เลิกยากนิดนึงเนาะเพราะฉะนั้นนะคะก็ มากไปกว่าการรู้เท่าทันตัวเองเนาะเห็นว่าจำกัดเวลาก็ดีเนาะแล้วก็ตอนเนี้ย สิ่งที่ส่วนตัวขวัญทำใช่ไหมคะก็คือว่า ขวัญไม่เอาแอปพลิเคชันที่เป็นโซเชียลมีเดีย ที่รู้แบบชีวิตของคนอื่นได้เร็วอะมาอยู่หน้าจอหลักของมือถือเนาะหน้ามันจะอยู่ในหน้าจอแบบข้างหลังเลยท้ายๆเลยก็คือต้องใช้ความพยายามพยายามในการเปิดอะค่ะเออซึ่งช่วยเหมือนกันแล้วก็ มันจะจำกัดเวลาว่าอ่าขวัญจะเล่นหรือเข้าไปดูในแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียเนี้ยค่ะเอออาจจะเป็นแอปสีฟ้ากับแอปสีดำอะไรอย่างเงี้ย วันละไม่เกิน สิบห้านาทีอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือเริ่มจำกัดมาได้หลายวันแล้วแล้วก็รู้สึกว่า happy ขึ้นเหมือนกันเนาะก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปรับรู้ชีวิตของใครเท่าไหร่เนาะเพราะว่า เออนั่นแหละตอนนี้ก็เป็นช่วงของการฝึกจิตฝึกใจอยู่ด้วยนะคะ มันได้ผลจริงทุกคนเนาะเพราะว่าเรารู้ธรรมชาติของเราไงคือนี่ไม่ใช่อะไรที่ดีหรืออะไรที่แย่นะมันไม่ใช่ว่า เรารู้แล้วเราจะต้องกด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 มันไว้แล้วต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองทำไมฉันมันแย่ขนาดนี้ทำไมเราถึงอยากได้อย่างเหมือนคนอื่นทำไมเราไม่ยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นล่ะอย่างเงี้ยค่ะ คือเมื่อก่อนก็เป็นอย่างนี้แต่ว่าพอได้เรียนรู้ว่าเราจะต้องยอมรับสิ่งที่ตัวเองเป็นในทุกๆแง่มุมเนาะแล้วก็ การยอมรับเนี่ยเอ่อจะนำไปสู่การปล่อยวางในท้ายที่สุดนะคะพอรู้เท่าทันแล้วเรายอมรับแล้วเนาะเราก็ อ่ามองพอมองเห็นแล้วเราก็ฝึกแบบเนี้ยไปเรื่อยๆสุดท้ายอะเราจะสามารถที่จะปล่อยวาง ความกังวลความคาดหวังหรือความอิจฉาริษยาใดๆก็ตามได้เยอะมากๆเลยนะคะแต่มันก็ต้องใช้การฝึกเนาะแล้วมันก็ไม่ใช่ใช้เวลาแค่วันหรือสองวันแต่มันอาจจะใช้เวลาเป็น หลายสัปดาห์หรือหลายเดือนหรือบางทีก็เป็นปีด้วยเนาะเพราะงั้นก็ ถ้าใครรู้ตัวหรือใครเห็นด้วยกับ Khwanta เนี่ยลองเริ่มเริ่มฝึกตั้งแต่วันนี้นะคะจำกัดเวลาการใช้โซเชียลมีเดียนิดนึงแล้วก็ อ่ารู้เท่าทันตัวเองแล้วก็ยอมรับทุกอย่างที่ตัวเองเป็นนะคะถ้าเกิด อืมได้ผลดียังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้ด้วยนะคะสำหรับ Khwanta ก็ได้ผลดีพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ โอเคค่ะ หวังว่าคอนเทนต์นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ อย่ามองโลกผ่านหน้าจอทีวี หรือที่ Khwanta เปลี่ยนชื่อก็คืออย่ามองโลกผ่านหน้าจอมือถือนั่นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันในโอกาสถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ